สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฝากเงินเข้า Bitkub นะครับครับมาเริ่มกันเลยครับขั้นแรกนะครับเราเปิดแอป Bitkub เข้ามานะครับเข้ารหัสของตัวเองแล้วก็เข้าไปที่ฝากเงิน อันนี้นะครับเป็นการฝากเงินโดยใช้ mobile banking นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราใส่ยอดเงินที่จะฝากนะครับ ผมจะใส่ไป 1,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น QR code ออกมาให้เรานะครับ แล้วก็ ให้เราเข้าไปโอนใน Net Bank นะครับ หลังจากเราติ๊กเงื่อนไขในการโอนเข้าบัญชีนะครับ ก็ มีทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ข้อแรกการโอนจากธนาคารที่เป็นชื่อของเราเองนะครับ แล้วก็โอนโดยตรงตามยอดที่ระบุ แล้วก็ QR code นี้ใช้ได้ 1 ครั้ง งดโอนช่วงเวลา 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน 10 นาทีนะครับ แล้วก็หลังจากเราเช็คยอดเงินแล้ว 1,000 บาทที่เราใส่ไป แล้วก็เข้าไปยืนยันการฝากนะครับ ก็จะมีขึ้นมาว่าการ มีการยืนยันการฝากเงินนะครับ 1,000 บาท แล้วก็เราก็ตอบ yes ไปนะครับ แล้วก็จะมี QR code ให้เรานะครับขึ้นมา แล้วก็ดาวน์โหลด QR code ไปนะครับ โอเคดาวน์โหลด QR code เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่เราจะโอนเงินเข้าไปในระบบนะครับ ก็เราก็เข้ามาในแอปพลิเคชันในการโอนเงินนะครับ แล้วก็เข้าไปที่สแกนบิลหรือว่า QR code ชำระเงินนะครับ พอเราเลือกQR code ของเราแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นชื่อเป็นยอดเงินที่ขึ้นมา แล้วก็เป็นบริษัทของ Bitkub ออนไลน์นะครับเพื่อลูกค้า ก็เราก็ <coughs> ยอดเงินนะครับ ขึ้นมา 1,000 บาท แล้วก็เราทำการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันการตรวจสอบข้อมูลไปนะครับ ก็จะขึ้นเป็นการ โอนเงินนะครับ 1,000 บาท แล้วก็เรากดยืนยันไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เข้ามาเปิดแอป Bitkub อีกครั้งนะครับ แล้วก็จะมีการฝากเงินเข้าของเรานะครับ การทำรายการสำเร็จนะครับด้วยการ ชำระผ่าน QR code นะครับ อันนี้ก็ยอดเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพิ่มขึ้นมา 1,000 บาทนะครับที่เราโอนเข้ามานะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับกระบวนการในการฝากเงินนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ช่วย Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะมา บอกกันอีกนะครับ วิธีง่ายๆครับลองสมัครดูแล้วก็ ลองชำระเงินในแบบนี้นะครับ ง่ายๆไม่ยาก การชำระเงินของ Bitkub นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ อาจจะเป็นวิธีการซื้อขายของ ตัว Bitcoin ในแอป Bitkub นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม ขอบคุณครับ